โอ้โห ลมหมดลมหมด สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ดินด่วนไม่มา
ไม่รู้เหมือนกัน แต่เห็นว่าน่าจะมาหลายคนอยู่ แต่ส่วนใหญ่คิดว่าอาจจะติดงาน อย่างพี่เอ๋วก็ไปเอารถแห่ไปลุยอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะมาทันหรือเปล่า
มาทันละมั้งเขาแห่ไปสอง
น่าจะ
น่าจะ
ครับก็สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมัน อยู่กับทีมงาน รถกระบะ นะครับ6 ล้อ3 คิวครึ่ง ทีมงานมาจาก พระนครครับ บินตรงจากพระนครเลย ย่านกทมนู่นแหละครับ วันนี้พระป่าอิฐหินปูนทรายครับ จตุปัจจัยต่างๆ ที่วัดธาตุทองนะครับบ้านธาตุทองสวัสดีครับ ตำบลธาตุทอง อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ ทำบุญต้อนรับวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทย 12 เมษายน 2565 ครับ และที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับก็จะเป็น เหล่าบรรดา หกล้อ เคลื่อนตัวออกจาก ละลมวัสดุ นะครับที่บ้านละลมตำบลละลม อำเภอภูสิงห์ ซึ่งทีมงานก็พากันมา จัดซื้อ นะครับอิฐหินปูนทรายกันที่นี่แหละครับ ยังเหลืออยู่ข้างในอีกเยอะครับ
มีสลิดใส่ใจนะฮะ
แน่นร้านเลยต้องออกไปจอดรออยู่ด้านนอกครับ มาดักคอยอยู่ในร่ม วันนี้อากาศร้อนครับ ต้องขออภัยด้วยครับขอแก้ไขข้อมูลนิดนึงนะครับบ้านธาตุทอง เป็นตำบลละลมนะครับ บ้านธาตุทองตำบลละลม อำเภอภูสิงห์ ศรีสะเกษครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยกันออกมาจอด ด้านหน้าแล้วครับ ด้านหน้า ร้าน ละลมวัสดุนะครับ ยังรอทีมงานอยู่ เสียโต้งเดินมาแล้ว จัดเต็มเสียโต้ง ฮะ ยัง ยามแรงก่อนแม่
ปิดอันนี้ดิ รอสุดใจว่ะ
มีแต่คันหล่อๆเลยครับ
เขาเดี๋ยว มาเท่ากับรออะไร
สุดยอด
ขอบคุณตี๋เล็กด้วยครับ มาด้วยใจครับผมตี๋เล็ก ไกลแค่ไหนก็มาครับ
เกือบ200 โลครับไม่เท่าไหร่หรอก
สวัสดีทีมงานรถดำปูน้อยด้วยครับรถดำปูน้อย เสียแหม่มครับเสียแหม่ม
ไปตั้งอยู่ไหน
ขออภัยในความไม่สะดวกครับ
ไปตั้งขบวนไหน ตั้งขบวนทางเข้าบ้านเหรอ
ไปได้บ่ โอเคโอเค
ตั้งข้างเขาหนังไป
ไปตั้งขบวนหน้าหมู่บ้าน โอ้โห โอ้โห ไปแล้วครับ โอ้ แรงๆทั้งนั้น
เอฟที่หลายรถไล่
ฮะ
ไล่
รถยังก่อน
เอฟที่อูเอฟที่เนี่ยผมก็
แต่กันสวยๆเลยเนาะ มีแต่แจ่มๆทั้งนั้นครับ
สายกรุงเทพสายกรุงเทพ
สายด่วนจากกทมอะไรใช่ไหมเนี่ย สายด่วนจากกทมเลย ทีมงาน
ไปก่อนก็ได้นะไม่ต้องติด
ไปแล้วครับ
ตามมาอยู่
อ้าวเดี๋ยวไปเจอกันนะครับตอนรวมพลตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเคลื่อนตัวไปรวมพลอยู่ด้านหน้านู่นแหละครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ